ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาผัดหมูให้กินนะครับ ผัดฉ่า นี่พริกกับกระเทียมตำลงไป ใส่น้ำมันลงไปครับพี่น้อง โอเค บักพริกกับกระเทียมที่เฮาโขลกไว้ครับ ครับ ใส่กระชายลงไปครับ ให้มันหอม ผัดคือกัน ใส่หมูลงไปครับ ผัดให้สุก ใส่บักเขือ ใส่พริก พริกแดงครับ พริกชี้ฟ้าแดง กับบักเขือลงไป แล้วก็ผัดครับ เพราะว่าบักเขือมันสุกยาก ผัดจนมันสุกพู้นน่ะ ใส่โหระพาลงไปแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ผัด แล้วก็ปรุงเครื่องแบบผัดกะเพรานะครับ ใส่อิหยังเกาะ น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่น้ำตาล แล้วก็ซิมเบิ่งตามเจ้าของมัก ผัดคือผัดกะเพราครับ ต่างแต่เครื่องที่ใส่ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผัดให้ผักมันสลบ ผักมันยุบก่อน เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลย แล้วแล้วครับพี่น้อง ผัดฉ่าเฮา ลืมบอกว่าใส่พริกแกงนำพี่น้อง หน่อยหนึ่ง นี่ แซ่บๆ เลยพี่น้อง เป็นกับข้าวก็ได้ครับพี่น้อง เป็นกับแกล้มก็ดีครับนี่ แซ่บครับพี่น้อง มา มากินนำกัน